จากแผนย่อยด้านการรักษาความสงบภายในประเทศที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงซึ่งได้แก่ประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความสุขด้วยการเสริมสร้างความสงบให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันหลักมีความมั่นคงประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและสังคมมีความสามัคคีปรองดองประกอบด้วย4แนวทางการพัฒนานั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นเอกภาพและมีการบูรณาการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนย่อยด้านการรักษาความสงบภายในประเทศโดยมีเลขาธิการกอรมนเป็นประธานและมีหน่วยงานร่วมดำเนินการประกอบด้วยสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงยุติธรรมสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมการศาสนากรมการปกครองและกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมน.ในฐานะหน่วยงานเจ้าภาพแผนย่อยได้ใช้กลไกของคณะกรรมการดังกล่าวร่วมกับแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแผนบูรณาการในการขับเคลื่อนแผนย่อยรวมทั้งได้จัดตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแผนระดับที่3รองรับแนวทางพัฒนาจำนวน3คณะเพื่อขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาภายใต้แผนย่อยให้บรรลุเป้าหมายของแผนย่อยคือ 1. ให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพิ่มขึ้น 2. คนไทยมีความจงรักภักดีซื่อสัตย์พร้อมธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติสถาบันศาสนาเป็นที่เคารพยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยสูงขึ้น และ 3. การเมืองมีเสถียรภาพและธรรมาภิบาลสูงขึ้น โดยมีผลการดำเนินการในภาพรวมในห้วงปี 2561 ถึง 2564 สรุปได้ดังนี้แนวทางการพัฒนาการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและความมั่นคงของมนุษย์ มีหน่วยงานร่วมรับผิดชอบจำนวน 11 หน่วยงานโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักได้จัดทำแผนงานโครงการรองรับจำนวน 32 โครงการบรรลุเป้าหมายตัวชี้วัดคิดเป็น78%และมีโครงการสำคัญดำเนินการในปี 2565 จำนวน 26 โครงการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2564 และ 2565 ในส่วนของการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสังคมและมีโครงการสำคัญรองรับ 7 โครงการ กระทรวงคมนาคมได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2564 และ 2565 ในส่วนของการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยบนถนน และมีโครงการสำคัญรองรับ 6 โครงการ ในส่วนของกอรมนได้ดำเนินโครงการบวร บ้าน วัด โรงเรียน ร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม มีกิจกรรมสำคัญได้แก่ การเสริมสร้างความเข้มแข็งระดับบุคคล การเสริมสร้างความเข้มแข็งระดับชุมชน การเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณธรรม โดยนำผู้แทนชุมชนเข้าศึกษาดูงานในชุมชนต้นแบบ ผลสัมฤทธิ์ที่ได้คือประชาชนและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ สามารถนำความรู้มาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถพัฒนาตนเอง มีอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ โครงการเสริมสร้างปราชญ์เพื่อความมั่นคงและเครือข่ายภาคจังหวัด เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการบูรณาการการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้วยผลงานวิจัยและนวัตกรรม ให้เป็นชุมชนต้นแบบพึ่งพาตนเองได้ ผลสัมฤทธิ์สามารถรวบรวมความต้องการนวัตกรรมจากปราชญ์เพื่อช่วยเหลือชุมชนทั่วประเทศได้จำนวน 56 นวัตกรรม การสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม ภายใต้ทุนท้าทายไทย เพื่อจัดการความรู้เพื่อใช้ประโยชน์เชิงชุมชน สังคม การส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยในการบริหารจัดการภัยแล้ง ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โครงการแก้ปัญหาและยกระดับผลผลิตทางการเกษตร ที่เหมาะสมกับชุมชน สังคม จังหวัดมุกดาหาร โครงการบริหารจัดการภัยแล้งพื้นที่เกษตรกรรม ด้วยวิจัยและนวัตกรรมอย่างยั่งยืนจังหวัดบุรีรัมย์ โครงการนวัตกรรมระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำของสระน้ำแบบบูรณาการ เพื่อการอนุรักษ์แหล่งน้ำและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แนวทางการพัฒนาการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ มีหน่วยงานร่วมรับผิดชอบจำนวน 12 หน่วยงาน โดยกรมการศาสนาได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี และมีโครงการสำคัญรองรับ 8 โครงการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี และมีโครงการสำคัญรองรับ 10 โครงการ โดยในส่วนของกอรมน ได้ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้วยแนวทางพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องการจัดการพื้นที่การเกษตร ผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ ในรูปแบบ โคก หนอง นา โมเดล โครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง โครงการชุมชนสัมพันธ์ ขุนด่าน เป็นการเพิ่มขีดความสามารถการเป็นวิทยากรของหน่วย เพื่อเป็นสื่อกลางสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้รับการแก้ไข แนวทางการพัฒนาการเมือง มีหน่วยงานร่วมรับผิดชอบจำนวน 13 หน่วยงาน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการและแผนงานจำนวน 15 โครงการรองรับและสถาบันพระปกเกล้าได้จัดทำยุทธศาสตร์สถาบันพระปกเกล้าและแผนงาน 2 โครงการรองรับ แนวทางการพัฒนาการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ โดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดทำแผนปฏิบัติการด้านการสร้างความรัก ความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ และมีโครงการสำคัญรองรับจำนวน 3 โครงการ ทั้งนี้ในส่วนของกอรมนได้ดำเนินโครงการสำคัญรองรับทั้ง2แนวทางพัฒนา ได้แก่โครงการสานเสวนา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือ มีกิจกรรมสำคัญเช่น การจัดเวทีเสวนากลุ่มอาชีพ รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร จัดเวทีเสวนาผู้นำชุมชนประชาธิปไตย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น จัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของประชาชน และกลุ่มเยาวชนในเรื่องสิทธิและหน้าที่ความเป็นพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้นำชุมชนและประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในสิทธิหน้าที่และมีสำนึกความเป็นพลเมือง สำหรับการดำเนินการขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาในภาพรวมนั้น กอรมนได้ดำเนินโครงการกำกับติดตามและประเมินผล ภายใต้การบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงาน ตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ในพื้นที่ตำบลทั่วประเทศ โดยได้ดำเนินการในห้วงปี 2563 ถึง 2564 แล้วจำนวน 1,579 ตำบล และอยู่ในระหว่างดำเนินการในปี 2565 อีกจำนวน 2,133 ตำบล รวมเป็น 3,600 กว่าตำบล ซึ่งกอรมนจะได้นำเสนอในรายละเอียดต่อไป การขับเคลื่อนการดำเนินงานแผนย่อยที่ 1 ในห้วงที่ผ่านมา เนื่องจากแต่ละแนวทางการพัฒนาเป็นประเด็นละเอียดอ่อน เกี่ยวข้องกันในหลายมิติและหลายหน่วยงาน จำเป็นต้องบูรณาการความร่วมมือกันโดยใกล้ชิด และต้องใช้ระยะเวลาดำเนินการ จึงจะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ อย่างไรก็ตามกอรมนจะได้ร่วมมือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำหรือพัฒนาแผนระดับที่ 3 รวมทั้งแผนงานโครงการสำคัญ ที่จะนำไปขับเคลื่อนการดำเนินการในแต่ละแนวทางการพัฒนา ให้บรรลุเป้าหมายตัวชี้วัด และเกิดผลที่เป็นรูปธรรมต่อไป มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี